ไปดีดีใจ่ายานี่มีสินสุัตสนุัตจ่ายไม่เอ็มบัปเป้ลองซัดไม่ได้อีกครับโอ้โยจะยิงหลอดม่วงดายาลองยังไม่ได้ครับโอ้พาเม,มอร์ลองซัดได้ดาวินนูนเยตจ่ายมาให้ดาวินดียาลองซัดเข้าไปซ้ำตัดสองเข้าไปครับผม จังเก็ตบันไม่ได้ปูพาเมอร์ายมาให้ปูเด่นปูเด่นจ่ายมาให้ยี่ยารองซัดไกลจังเก็บวันไม่ได้ปูเด่นายมาให้ปูพาเมอร้องไม่ได้ครับ เด็ดลองซัดไก่เรียบร้อยครับผมโคเรนจ่ายมาให้เตดีต้เตดีตด้จ่ายมาให้ดาวินลูนเย็ดลองซัดไก่งดาวดิยาลองซัดไก่ไม่ได้ครับผมเดี๋ยวมาดูรายชื่อนักเตะกันก่อนนะครับของผมนำทัพโดยอาริสันเบเกอร์กรูนารเตเบเลตติพีโอ เงอร์เนเรตดีแคนไลท์เอดีโคปาเมอร์นะครับปีกซ้ายเป็นมินิซิวตูเนียปีกขวาเป็นรา,ามินยามันหน้าเป้าเป็นเคเรียนเอ็มบาเป้นะครับเล่นในระบบ4-2-1-3คิดเคานเตอร์นะครับใช้โคตรอลองโซ่ดีเฟนสองตัวผมใช้เป็นกองหลังนะครับส่วนตำแหน่งที่ไลายใช้ตำแหน่งดีเอฟก็คือดีแคนไลท์เดี๋ยวมาดูรายชื่อฝั่งตรงข้ามกันก่อนนะครับเขาเล่นในระบบ3-3-1-3สายคุยสั้นเกียรน,นะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ นักนี้เจอหลังสามนะครับสายฟุตสันเกมเฮ้ยยีเก็บบอลไม่ได้หระตกกับขึ้นมาสัดยาวขึ้นมาไปก่อนเราดีแกรนไลาเปียังเก็บบอลไม่ได้สายยาวขึ้นมาไปก่อนประตูกับขึ้นมาสิบหมายเลขครับ โอภาเมอร์จ่ายมาให้เบดียังไม่ถึงมินิซิวต์สิลิที่จ่ายมาให้ยามันยามันจ่ายงาวยังไม่ถึงเอ็มบาเบยามันเปิดเข้ามาอย่างงงไม่ได้ครับเฮ้ยเฮ้ยดูเขาตกกับตัวชีพหายเลยครับ มาอย่างไรวะเนี่ยตันะครับเกือบเด็เข้าประตูตัวเองเหรเนี่ยเฮ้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 ยอย่าไปปนตรายครับสตร์ยาวขึ้นหน้าไปก่อน เอ็มบาเบยังเก็บบอลไม่ได้เดี้จ่ายมาให้เอ็มบาเป้เอ็มบเป้ปาดไปให้วินิสิวตูเนียก้ังเก็บวันไมครับผมโโโตกลับขึ้นมาที่พแล้วครับไป ดีใยไหมในมีซินกตซินูตใยไห้เอ็มบเป้ลองซัดไม่ได้ครับโอ้โหจะยิงหลอดม่วงอเนี้ครับเนี่ยอาตันอเตัตาวขวาต้องเป็นเปดีครับบั่เขาไปเสาแรกไม่ได้ครับผมเฮ้ยเฮ้ย ต้องโต้กลับหรึเปล่าหยิบหายแล้วตกใจไม่ผ่านต้องโตกลับขึ้นมาเร็วจังวะศาสตร์ยาวขึ้นหน้าไปก่อนยังไม่ถึงยามมนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยิบหายเลยครับ สิวตูเนียยังเก็บบอลไม่ได้สายมาให้เอ็มบัปเป้ตั้งใจไม่พานเฮ้ย<ฮ>สาดยาพิณาไปก่อนยังไม่ถึงยามันเอาบตรตวนีสาดยาพิณาไปก่อน ยังไม่ถึงรามินยามันเข้าไปที่แน,นหน้าด้ก่อนถงสาบแหลกนิดนึงครับเฮ้ยอาาือหไปไหนวะทนะี่หาย้วครับลก็โตกลับขึ้นมา ลองเก็อลไม่ไดาวิดไมพลด้ยเ้ยงมเปลี <running> ่ยน5 3ตัวนะครับเอาดาวิดพิยาลงมาแล้วก็ดาวินนเน ก็ฟิวโผเดนนะครับสาธยาคุณนาไปก่อนย่ายังเก็บบอลไปได้เปดี้เบดีจ่ายไม่ผ่านเบดี้สาธยาคุณนาไปก่อนไม่ถึงสาธยาไปสาธยาลองยังไม่ได้ครับ ผมพาเมอลองซัดไปดีใจมากดาบิปยายังไ,ไ,ไ,ไม่พังยาลองซัดเข้าไปซ้ำดาบสองเข้าไปครับ เฮ้ยจบไม่ดก็โตกลับขึ้นมาจบหายเลยครับเฮ้ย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 ยายาน้าไปก่อนจบไม่ไดู้มือใจมาให้ปูเด่นปูเด่นจ่ายมาให้ย่าลองซัดไกล

มาใหย่าไับยา่าใจมาให้ใหโเดินจังเก็บวันไม่ได้ไไดโูเดินจ่ายมาให้โคพาเมอร์ลองไม่ได้ครับโอ้เด็ดลองซัดใกล้เรียบร้อยครับผม 今のゴールですが中盤で奪ってくる展開でしたね<っ>見事なカウンターでしたけど赤いチームをしてるのがいいねチイバーハイダーヴィンルンジェロングサカイうまく飛び出してシュートまで持ってきたんですがこれは決まりませんボールを持,持ってない選手の動き出しこのままよく見てるし動き出しのきちっとも,も曲がってますよね เอ้ยยังเจ็บวันได้ลงรตูกลับใช่ไหสาจากหน้าทุกวันคดาวบิยาลองซัดใกล้ไม่ได้ครับผมโฟเดนเปิดเข้ามา ตามวินดูเน็ตลองซัดเข้าไป